ต้องรดน้ำอีกเหรอพี่
รถหน่อยมันแห้ง สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับ เดี๋ยวมาไลฟ์กันนิดนึงนะเดี๋ยวมาไลฟ์กันนิดนึง ตอนเลื่อนนิดนึง จะไปล้างหน่อยนะเพราะว่า เดี๋ยวต้องรดน้ำให้ลูกค้านิดนึงนะครับฝนมันไม่ตกนะเพิ่งจะตกเมื่อกี้เอง นะครับเดี๋ยวรอเพื่อนสมาชิกเข้ามาดูกันนิดนึงนะครับกับไม้หมอนทองรุ่นโปรโมชั่นนะครับ รุ่นนี้ผมเดินคัดมาแล้วนี่ ไปคัดเป็นร่องๆนี้เลยนะครับสวัสดีครับทุกท่าน นี่นะไม้รุ่นนี้สวยจริงๆไม้รุ่นนี้สวยจริงๆ นะครับใครที่สนใจไม้รุ่นนี้นะ ก็ ตอนนี้เราคัดไป จำนวนหนึ่งนะครับจำนวนหนึ่งตรงนี้นะครับ เพื่อไปให้กับลูกค้าเราที่จังหวัดนนทบุรีนะครับลูกค้านนท์เนาะ แถวๆไหนพี่คลองใหญ่บางใหญ่ แถวๆบางใหญ่นะครับ ชุดนี้เดี๋ยวไปบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็อันนี้รถทีมงาน พี่ก็ส่งมาใช่ไหม ส่งมานะครับก็บอกว่าไปมาก่อนหน้านี้ไปส่งงานที่อื่นมาอยู่นะขากลับก็มาเอางานนี้นะครับ ก็เดี๋ยว รอดูนิดนึงนะครับโอ้ฝนฝนไล่ผมละฝนไล่ผมละ ตรงนี้นะครับก็ใครที่สนใจไม้รุ่นโปรโมชั่นนี้นะ ก็มาได้เลยนะครับผมขออนุญาตเดินไปเอาร่มดิมีร่มไหมเนี่ย เนี่ยนะครับไม้โปรโมชั่นแบบนี้เนาะ ใครสนใจนะครับก็ได้เลยนะครับ ขออนุญาตหลบเข้าร่มนิดนึงนะผมอนุญาตขอเดินนิดนึงนะครับ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวเอาใกล้ใกล้ตรงนี้นี่ อันนี้คือหมอนทองรุ่นโปรโมชั่นนะครับหมอนทองรุ่นโปรโมชั่นนะ ฝนเริ่มตกนะนิดนึงนะครับตกแล้วนิดนึงตรงสาขานี้นะครับเมื่อก่อนหน้านี้สาขาใหญ่ฝนตกไปแล้วนะครับ อ่าสวัสดีครับคุณสุบินนะครับลุงหมูอยู่นู่นเลยนะ มีร่มไหมครับเนี่ยมีร่มไหม ลุงหมูมีร่มไหม เดี๋ยวผมยังไปไหนไม่ได้นะครับผมยังไปไหนไม่ได้นี่ลุงหมู รดน้ำอยู่นะครับให้กับต้นทุเรียนนะ อ่าผมเจอร่มแล้วผมขออนุญาตเดินเอาร่มนิดนึงนะ เพื่อจะไล่ให้ทุกท่านได้ได้เห็นบรรยากาศกันนิดนึงนะครับ อ่าโอเค ไม่งั้นเดี๋ยว โทรศัพท์เปียก <laughs> ไลฟ์ไม่ได้ เดี๋ยวเดินเดินกลับไปแล้วนะครับ เดินกลับไปละ นี่มันกัด real real time มากนะครับ real time มาก ขอแทรกตัวนิดนึงแทรกได้ไหม อ๋อ อ่าโอเค นี่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพาเดินดูนิดนึงนี่ กับไม้หมอนทองรุ่น เอ่อ โปรโมชั่นจาก หนึ่งพัน บาทเหลือเพียงห้าร้อยบาทนะครับต้องบอกว่าวันนี้เราขึ้นให้กับเพื่อนสมาชิกที่จังหวัดนนทบุรีนะ บางใหญ่บางใหญ่นะครับ รถเก๋งใส่ต้นละพันได้ไหมหนอใส่ได้นะครับ รุ่นนี้ใช่ไหมพันเหลือห้าร้อยเนี่ยใส่ได้นะ ถ้ารุ่นนี้นะครับใส่ได้นะครับใครสนใจมาได้เลยนะ รุ่นนี้ก็ตั้งแต่ร้อยเอ่อ ร้อยแปดสิบถึงสองเมตรขึ้นไปนะครับบางต้นเนี่ยสูงมากๆเลยนะนู่นเห็นตรงปลายนิ้วผมนะนู่นๆสูงมากเลยนะ ใครที่สนใจนะครับนี่ตอนนี้เรายกยกไปเป็นแถวเลยอย่างนี้เลยนะสำหรับตรงล็อตนี้ยังมีบริการเพื่อสมาชิกที่สนใจนะครับ อีกเยอะอยู่นะ ตรงนั้นนะครับ ตรงในตรงหน้ากล้องนะ ไปจังหวัดนนท์ ไปจังหวัดนนท์ต่อไปมันก็จะเป็นทุเรียนนนท์นะ ต่อไปมันก็เป็นทุเรียนนนท์นะครับ ลูกค้าก็บอกว่าโอ้น่าจะได้ราคาดีเลยนะ ไปปลูกที่นนท์นะครับ นี่นะ ตอนนี้นะครับ ไปนนทบุรี ชุดนี้นี่เดี๋ยวเรา ขึ้นรถคันนี้ครับขึ้นรถคันนี้เดี๋ยวเราลุงหมูรอรดน้ำให้มันนิดนึงนะถึงฝนจะตกก็ต้องรดนิดนึงนะ ต้นมันจะได้สมบูรณ์นะครับนี่เดี๋ยวลุงหมูทำงานนิดนึงนะ ก่อนขึ้นต้นนะครับลุงหมูเป็นไงครับลุงหมู
ครับ
รุ่นนี้
ทีนี้ก็
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เดิมแล้วเดิมเดิมแล้วก็ปลูกอีกประมาณ
รุ่นนี้ดาว
นี้เป็นหัวไม้เลยครับ
หัวไม้หัวไม้
ครับ
ลุงหมูรดน้ำเรียบร้อย <laughs> ลุงหมูโปรโมชั่นรุ่นนี้เป็นไงบ้างเนี่ย
อ๋อ
อธิบายเรื่องพวกสมาชิกเนี่ยซิว่าทำไมต้องซื้อรุ่นนี้เนี่ย
ตอนนี้มัน
ลุงหมูอย่าหันหนีผมนี่ <laughs>
นี้ลูกนี้มาซื้อเวลาไว้เนี่ยสองปีอะครับ
ซื้อเวลาสองปี
ครับแทนที่จะปลูกตั้งห้าปีแล้วก็ปลูกได้สามสามปีที่สามก็ได้อยู่
อ่านะสามปีก็เอาแล้วนะ
ครับ
นี่ลองดูนะครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกนิดนึงครับลุงหมู
ครับสวัสดีครับผมหมูครับผมผมไปโปรยมาหน่อยกำลังบ่นร้อนเลย
สวัสดีนะครับ กำลังบ่นร้อนเลยฝนเลยจัดให้เลยนะ
แต่ให้เหมือนมันมาทันเปียกครับคุณชื้นหน่อยหน่อย
จนเชื่อหน่อยนะเราเราเป็นพวกหัวแข็งอยู่แล้วนะ
ครับ
ฝนทำอะไรเราไม่ได้นะ ฝนทำอะไรเราไม่ได้นะครับฝนทำอะไรไม่ได้หัวแข็งอยู่แล้วนะครับ ใครที่สนใจรุ่นนี้ลองโทรคุยกับป้าตุ้ยได้นะครับป้าตุ้ยเดินอยู่นู่นเนาะก็ที่ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด ห้านะครับ
อ่ะถึงยัง
อ่ามาแล้วเดี๋ยวรอรอเจ้าจีนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไลฟ์หน่อย ขายของนิดนึงขายของนิดนึงไลฟ์นี้ ไลฟ์นี้ขายของนิดนึงนะขออนุญาตขายของนิดนึงเพื่อสมาชิกใครที่สนใจกิ่งพันธุ์ทุเรียนหมอนทองรุ่นนี้นะครับราคาเพียงห้าร้อยบาทเท่านั้นเองนะ สวยจริงๆอ่ะหัวไม้อ่ะหัวไม้นะครับนี่มันสูงจริงดูเทียบกับลุงหมูก็ได้นะผมขออนุญาตให้ดู ให้ดูกับลุงหมูนะนี่ มันสวยจริงๆนะครับ ชุดนี้ไปนนทบุรี ชุดนี้ไปนนทบุรีนะครับ นี่โอเคครับขอบคุณมากครับลุงหมู เดี๋ยวรอเดินมาถึงยังเนี่ย <laughs> โอ้โหอยู่บนรถอยู่บนรถแล้วนะ โอเคมาไหมเนี่ย อ่าอ๋อโอเค เดี๋ยวทำจ็อบอื่นละเดี๋ยวผมส่งให้นะ ผมส่งให้นะครับเดี๋ยวไลฟ์ไปด้วยแล้ว เปลี่ยนไม่เป็นไรโทรศัพท์เรากันน้ำได้นิดหน่อย นี่นะครับยกขึ้นให้ดูนะครับนี่ เดี๋ยวขออนุญาตเอาสัญญาณ Wi-Fi ออกเลยนะ ผมขออนุญาตเอาสัญญาณ Wi-Fi ออกนะครับเดี๋ยวผมส่งเป็น สามจี ให้เลยนี่
เดี๋ยวผมช่วยผม
อ่านี่นะพี่ดูนะ พี่ดูทำงานแบบนี้นะนี่ทำงี้เดี๋ยวช่วยกันยกเป็นทอดๆไปได้ครับพี่นี่ อ๋อพี่เขาบอกผมก็รีบใช่ไหม ผมก็รีบกลับ
ผมไม่รีบเท่าไหร่
ไม่รีบเท่าไหร่นะ งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไลฟ์นิดนึงนะพี่ช่วยนิดแป๊บนึง ขออนุญาตกางร่มนิดนึงเพราะว่าโทรศัพท์เปียก อ่าให้ดูบรรยากาศผมรบกวนพี่นิดนึงนะนี่สดๆนะครับ ชุดนี้ไปนนทบุรีจังหวัดนนท์นะครับเดี๋ยวจะไปเป็นทุเรียนนนทบุรีแล้วนะครับ รุ่นนี้ราคาเพียง อ่าสัญญาณเน็ตเป็นหาสัญญาณเน็ตมีปัญหา ขออนุญาตรอนิดนึงนะครับขออนุญาตรอนิดนึง โอเคกลับมาแล้วนะเมื่อกี้ผมไปปรับสัญญาณนะสัญญาณฟ้าปิด สามจี ก็ไม่มีสัญญาณ กับ Wi-Fi เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตรงนี้นะครับ ใครที่สนใจแบบนี้มาได้เลยนะครับมีกี่ราคาราคาอะไรบ้างเนาะต้องบอกว่ามีหลายราคานะโปรโมชั่นหน้าสวนตอนนี้นะครับก็จะมีไม้รุ่น หนึ่งพัน บาทหรือห้าร้อยบาทคือตัวนี้นะ หนึ่งพัน บาทหรือห้าร้อยบาทตัวนี้นะครับแล้วก็ที่สาขาสองนะครับถ้าจะซื้อไม้ชุดนี้มาสาขาสอง มาสาขาสองนะครับแต่ถ้าคุณสนใจไม้ห้าร้อยหรือสามร้อยนะครับเป็นกิ่งข้างนะไปที่สาขาใหญ่นะครับนี่สวยๆจริงๆดูการหิ้วการยกนะครับสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ นะครับ นี่ นี่นะครับ สุดยอดจริงๆนะครับสุดยอดจริงๆเดี๋ยวดูลุงหมูเรียงนะครับหนึ่งร้อยต้นในรถคันนี้นะไปชิวๆนะง่ายๆแบบไม่โดนลมนะครับ ใครที่สนใจอยากจะปลูกกิ่งพันธุ์ทุเรียนคุณภาพแบบนี้นะผมบอกได้เลยนะครับว่า นี่มันเข้าหน้าฝนแล้วนะครับ สนใจมาได้เลย ซื้อไปปลูกครับ คุณวิภารัตน์ครับลูกค้าซื้อไปปลูกครับซื้อไปปลูกครับหนึ่งร้อยต้นนะครับ ซื้อไปปลูกครับผมอ่าชุดนี้ไปซื้อไปปลูกนะ ชุดนี้ไม่ใช่ชุดแม่ค้ามาซื้อนะครับเป็นชุดลูกค้าของจริงเลยนะ ซื้อไปปลูกที่จังหวัดนนท์นะครับต้องบอกว่าจังหวัดนนทบุรีนะครับมีเพื่อนสมาชิกเนี่ยซื้อไม้เราหลายรุ่นมากเลยนะ หลายรุ่นมากนะครับ อ่าผมกางลงให้พี่เขานิดนึง ได้ <laughs> ไหมเนี่ย
อ๋อไม่เป็นไรครับ
อ่านี่นะ หลายรุ่นมากนะครับ ให้กับเพื่อนสมาชิกของเรานะครับ ก็ ผมไลฟ์ไม่นานนะเดี๋ยวผมต้องไปช่วยพี่เขานิดนึงนะครับ พี่ฝากบอกหน่อยครับว่าพี่เห็นของจริงแล้วเป็นไงบ้างครับพี่ที่มารับของ
ต้นไม้แข็งแรงมาก
อันนิดนึงมองกล้องผมนิดนึงครับ
ครับผม
มองกล้องผมนิดนึงครับเป็นไงครับพี่ แข็งแรงบอกหน่อยครับบอกคนในไลฟ์หน่อยครับประมาณร้อยกว่าท่าน
เยี่ยมมากครับ
เยี่ยมนะ เยี่ยมมากนะ อ่านี่นะครับ
อากาศเย็นมาก
อากาศเย็นมากด้วยนะหนาวเลยตอนนี้นะครับ ก็ตรงนี้นะครับผมไลฟ์ไม่นานนะนี่คือบรรยากาศสดๆนะครับที่เราจะจัดส่งให้ลูกค้าเราที่จังหวัดนนทบุรีนะครับต้องบอกว่าจังหวัดนนทบุรี มีลูกค้าที่ไว้วางใจซื้อรุ่นไม้ใหญ่หลายเจ้านะอันนี้ก็เป็นชุดหนึ่งที่จัดโปรโมชั่นนะครับ ก่อนหน้านี้มีซื้อไป ยี่สิบถึงสามสิบ ต้นเลยนะครับรุ่น มหึมานะครับรุ่นบิ๊กมหึรุ่นสุดมหึมาก็ไปปลูกกันนะครับ ไปปลูกก็บอกว่าลูกค้าบอกผมว่าโอ้ผมนะครับถ้าผมทำมันออกลูกนะ ผมขายลูกเดียวอ่ะนะครับผมก็ได้ค่าค่าต้นละสองลูกก็ได้ค่าต้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางนนท์เนี่ยเขาขายราคาดีมาก <laughs> เขาขายราคาดี เขาขายราคาดีมากผมก็เลยโอ้ คุ้มคุ้มลูกค้าทางดนบอกผมคุ้มเลยผมซื้อแพงต้นเนี่ยราคามันจะสูงนิดนึงนะเพราะว่าตามขนาดไซส์นะผมผมเล่นไม้ใหญ่เลยเพราะว่าผมขายลูกเนี่ยผมได้ราคาอยู่แล้วนะ นะครับ ก็ดูกันอย่างนี้นะเพื่อสมาชิกร้อยกว่าท่านใครที่สนใจนะครับลุงหมูว่าไงครับไม้รุ่นนี้
โอ้อย่างนี้สุดยอดครับ
พูดดังนิดนึง
ครับตัวนี้หัวไม้ครับตัวนี้โตดีครับ
โตดีนะหัวไม้ หัวไม้นะครับโตดี บรรยากาศสดๆนะครับตรงนี้โอ้โห สัญญาณ ขาดหายตลอดเวลาผมจะยืนอยู่นิ่งๆนะเพื่อให้ทุกท่านได้ดูคลิปบรรยากาศไลฟ์บรรยากาศนี้นะครับ สดๆนี่ ไปเป็นล็อกเลยนะไปเป็นล็อกเลย ตรงนี้ยังล็อกนี้ยังมีนะครับเออแล้วมีล็อกอื่นอีกนะมีล็อกอื่นอีกถ้าใครสนใจไม้รุ่นนี้ก็มาได้นะครับ แบบนี้ที่สาขาสองนะครับไม้หมอนทองรุ่นโปรโมชั่น จาก หนึ่งพัน บาทเหลือเพียงห้าร้อยบาท ลูกค้าเราอาจจะยืน นั่งดูอยู่ก็ได้นะครับว่าโอ้นี่ของฉันนี่เองนะ กำลังส่งอยู่นะนะนะครับ สัญญาณไม่ค่อยจะดีเลยนะ ไกลนิดนึงไกลนิดนึง นี่นะครับสดๆผมให้ดูแบบนี้ กระพือมากตอนนี้ใบต้นทุเรียนกระพือมากเพราะฝนตกนะครับ ใบตั้งชูชัง รับน้ำฝนก็น่าดูเลยนะครับ สมบูรณ์ชุดนี้หัวไม้ใครที่ได้ไปมาได้เลย เออวันนี้วันอะไรแล้วเนี่ย วันนี้วันวันธรรมดานะเสาร์อาทิตย์ก็ปกติลูกค้าจะมาซื้อรุ่นนี้กันเยอะมากเลยนะถ้าใครสนใจก็มาได้เลยนะวันธรรมดาก็ยิ่งดีนะเพราะว่าคุณก็จะได้ คิวนะครับ มีคนบุรีรัมย์ซื้อไปปลูกเอาไปขายหรือเอาไปขายครับ ถ้าเมื่อวานบุรีรัมย์ที่เราจะส่งเต็มคันรถที่ผมไลฟ์นะซื้อไปปลูกครับ อันนั้นเป็นลูกค้า ประจำรายใหญ่นะครับปลูกเป็นทุเรียนหลักดับดับร้อยไร่แล้วนะหลายร้อยไร่แล้วนะครับ ที่ได้ดูเมื่อวานใช่ไหมครับ คุณ ผมอ่านว่าอะไรอ่ะผมอ่านถูกไปเนี่ยมนุษย์ป่ะครับ ถ้าไลฟ์เมื่อวานเป็นลูกค้าครับเมื่อวานเมื่อวานเป็นลูกค้าซื้อไปปลูกจริงๆนะครับใช้คำว่า ปลูกแล้วผมได้ข่าวว่าถ้าถ้าปลูกสำเร็จแล้วเดี๋ยวปลูกเยอะขึ้นนะครับเดี๋ยวเขาจะไปขยายพื้นที่ตรง ลูกค้าเราจะไปขยายพื้นที่ตรงหลังสนามฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเพราะลูกค้ามีพื้นที่ตรงนั้นด้วยนะ อันนั้นต่อไปใครจะไปรู้ว่าคุณดูฟุตบอลอยู่แล้วเวลาปล่อยโดรนใช่ไหมปล่อยโดรนมุมสูงจะเห็นต้นทุเรียนจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้อยู่ใกล้ๆสนามฟุตบอลก็ได้นะ แบบนี้นะครับ นี่คือบรรยากาศจริงๆนี่คือบรรยากาศจริงๆนะครับ โอเคไลฟ์ไม่นานนะก็ สนใจนะครับก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด ห้านะครับเบอร์ป้าตุ้ยได้เลยนะอีกครั้งนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด ห้านะครับลุงหมูฝากบอกอีกนิดนึงครับบอกเบอร์โทรศัพท์บอกที่อยู่เรานิดนึงครับ
ครับ
จะจบไลฟ์แล้วจะจบไลฟ์แล้ว
อ่า ก็เบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งสี่ห้าเจ็ดห้าครับศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งสองสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์แปดเก้าเก้าสามเก้าสองหกสามห้าครับ
ครับเราอยู่ที่ไหนครับผม
อยู่ที่ตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีครับ อยู่ติดกับจังหวัดระยองครับ
อ่าระยองนะครับ
อยู่ติดกับจังหวัดระยองจะอยู่จันทร์นะครับ
อยู่จันนะอยู่จันนะครับอยู่จันทบุรีคุณมาโนดนะครับโอเคขอบคุณมากนะครับก็ครั้งนี้ นี่คือบรรยากาศจริงๆสดๆไปจังหวัดนนทบุรีนะครับ ใครที่สนใจ หยุดนี้เราเจอกันได้ครับหรือพรุ่งนี้เราเจอกันได้นะครับ เราลุงหมูตุ้ยพันไม้ขอบคุณทุกท่านที่ดูไลฟ์นี้นะผมไม่นานหรอกเดี๋ยวผมช่วยพี่เขานิดนึงผมเกรงใจพี่ครับ <laughs> เปียกหมดเลย สวัสดีครับทุกท่านพี่ตรงนี้ผมนิดนึงพี่ตรงนี้ผมนิดนึง อ่าขอบคุณมากครับ